ตามตำรา ไม่มีปลา มาแนวใหม่ครับปลาดุกนะ อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ครับมาเบิ่งยามรอบครับตอนเช้าครับ มีมาสายแล้วครับ รอบเขาเปลี่ยนมาใส่ครับ เปลี่ยนมาใส่ตรงนี้ เยี่ยมยามถามข่าว หอยที่ลายแล้วโอ้เงินหมดว่ะเป็นตัวว่ะ โอ้ นี่หนู ปลาอย่างน้อยเนี่ย โอ้มันนี่หอยลายเลย กับปลากระเดือนน้อย ปลากระเดือนกับหอยโอ้ตัวใหญ่แต่ว่าบินปุ๊บๆไปแล้ว เขาก็มายามอันลอกที่เราครับไม้เก่าๆเขาเลยครับ นี่ว่ารุ่นครับว่าเป็นยังไงเนี่ยแต่ถ้าน้ำติ่งๆแบบนี้มีโอกาสมีปลา แต่สิหน่อยที่หลายเขาไปเบิ่งครับ ยิงอยู่ เป็นไงแน่ครับ กันเด้อไหนเด้อ อ๋อพอเปิดพระมังกังออกอยู่นอกซ่าน จักรวาลไทยบ้าน มีป่าบ่ มันมีอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นน้ำติ่งๆครับนั่นน่ะ น้ำติ่งๆมีโอกาสมีข้างๆ นั่น มีแท้ว่ะ ตามตำราเลย โอ้ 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 มันมี โอ้ปลาดุกกับปลาดุก มันนี่แนวใหม่ปลาดุกนะ เล่นขึ้นเล่น โอ้โหแอนอันนั้น แอนแอนแอนโอ้มันนี่ ปกติมีพี่ชนนี่ดุกอุ้ยเหลืองครับแล้วก็ปลาสลิดครับเนี่ย โอ้มันนี่มันๆที่ หอยเกาครับพอได้กินครับ มันๆชั่ว พอได้ครับ มันเอากลับมาเอามันนี่เป็น เวอร์ชันใหม่ครับมันนี้ ปลาคุณหมอปลาดอก 3 นิ้วครับนิ้วใหญ่ๆ3 นิ้วใหญ่ๆ อันนี้ปลาสลิด ใบไม้ในตัด อันนี้คือ นี่มีที่ดูที่เย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมอบมอบลามอบ ต้องนอบน้อมถ่อมตนครับ อันนี้ซุ่มซี่ซุ่มหาว่ามันมีอาวุธลับ อาวุธลับเพราะซุ่มซี่ซุ่มหาอะไรครับ ใหญ่เติบครับท่อแขนอยู่เก็บท่อแขนนะมันนะ โอ้เกือบท่อแขน เอาเรื่องอยู่ครับ เดี๋ยวปลดอาวุธก่อน เอาต้องอาวุธเพิ่น นี่ครับปลดอาวุธ มีอาวุธ เดี๋ยวมันจะ จูโจมเขา เรียบร้อยปลดอาวุธ เดี๋ยวนี่เสียกันครับ โอ้ ปลาสลิดเนี่ย โอ้ มีไส้สวยๆคุณครับปลาสลิด ไอ้หลีวะ หานิ้วเลยปลา อันนี้เป็นปลาด็อกเตอร์ปลาด็อกเตอร์เขาเรียนสูงปลาพวกนี้เรียนสูงครับได้เป็นฮอตหมอปลาหมอหรือปลา ด็อกเตอร์ อันนี้ก็เกือบ3 นิ้วครับ ซ้ายลาครับ อ๋อดำปื้อๆไป อ่ะมื้อนี้มัน ครับ เอาออกไกลๆนะ เอาออกไกลน้ำบ่ได้ครับเอามันบ่ทัน เดี๋ยวจะใส่ไว้ต่อครับ